บางคนบอกว่าถอดใจแล้วเริ่มจำนนกับธรรมชาติแล้วเหมือนกันทุกคนนะอ่ะใครที่มีปัญหาผมหงอกนะ ทุกคนแล้วต้องไปย้อมผมบ่อยๆเนาะแล้วก็เสี่ยงต่อเคมีใช่ไหมบางคนถึงขั้นอาการแพ้แสบหนังหัวใช่ไหมทุกคนนะแรกๆก็อาจจะไปย้อมได้อยู่แหละนะพักหลังๆมาเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ เพราะหนังศีรษะของเราและเส้นผมของเราอะเริ่มถูกทำลายนะคะ บ่อยเข้าบ่อยเข้านะคะ บางคนถึงขั้นอาการแพ้อย่างที่นะคะ ร้านอุเล่าให้ฟังนั่นแหละว่าเคยมีลูกค้านะคะ ท่านหนึ่งนะทุกคนเมื่อก่อนนะเป็นคนที่มีปัญหาผมหงอกมากนะทุกคน ทีนี้เขาย้อมผมได้ค่ะแรกๆนะ หลังๆไปเนี่ยย้อมบ่อยเข้าบ่อยเข้านะ เกิดอาการแพ้ก็เลยมาถามหาผลิตภัณฑ์สมุนไพรกับทางร้านนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีตัวนี้ทุกคนยังไม่มีมาร์คปิดหงอกผมเงาสวย โฟร์ วาย แอล นะ ตอนนั้นมีแค่แชมพูทางร้านก็เลยแนะนำให้ใช้แชมพูก่อนค่ะนะ แต่พอทีนี้นะคะ พอมีมาร์คปิดหงอก โฟร์ วาย แอล นะคะ ลูกค้าท่านนี้ทุกคนนะ ก็กลับมาถามทางร้านอีกว่า เอ๊ะ เห็นว่ามีมาร์คปิดหงอกสมุนไพร โฟร์ วาย แอล แล้วอ่ะ อ่ะ ทีนี้ร้านอุ๊ Shop ก็เลยบอกว่า อ๋อ ตอนนี้มีมาร์คปิดหงอกแล้วค่ะ แต่ยังเป็นสินค้า pre-order นะ พี่เขาก็เลยบอกว่าถ้าสินค้ามาแล้วบอกพี่ด้วยนะ เห็นไหมทุกคนนะ อ่านะคะ อย่าเพิ่งถอดใจกับนะคะ หงอกตามธรรมชาติหรือหงอกก่อนวัยนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งถอดใจไปค่ะ ลองเปิดใจใช้นะคะ มาร์คปิดหงอกสมุนไพรผมเงาสวยของ โฟร์ วาย แอล ดูก่อนค่ะนะ เขาจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ สีผมหงอกของคุณนะคะ ค่อยๆเป็นสีผมตามธรรมชาติค่ะ แต่ให้เวลาเขานิดนึงนะ เมื่อคุณใช้ต่อเนื่องนะ ยังไงนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณได้น่ะ มันว้าวแน่นอน คุณจะได้ไม่ต้องไปถอนไปย้อมผมหงอกอีกต่อไปทุกคนนะ ไม่ต้องไปทนแสบหนังหัวนะคะ หรือถึงขั้นเกิดอาการแพ้นะคะนะ ลองเปิดใจใช้ดูจ้าหนึ่งกระปุก สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ห้ากระปุก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ กดสั่งซื้อค่ะ ในตะกร้า TikTok Shop ใต้รูปโปรไฟล์ของทางร้านได้เลยค่ะ